สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือรายการนุชฟอร์ไลฟ์และก็ทีมข่าวของเราสุรเชษฐ์มากรครับออกมาอยู่ที่อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับไม่ได้มาคนเดียวครับมาพร้อมกับนี่เลย
คุณชัยสวัสดีครับ
โอ้
มาเจอกันอีกแล้ว
บุกมาถึงที่บางซ้าย
วันนี้ นาเลยที่นาเลย
โอ้มาถึงนาวันนี้มาดูหนังม้วนจบไงคุณชัย
กำลังเกี่ยวครับครับครับเนี่ย
ใช่ไหมกำลังเกี่ยวกันเลยนะวันนี้เกษตรกรอยู่ด้านข้างของเราแล้วนะครับผอมเพรียวคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนให้แนะนำตัวสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ มีใครสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับแนะนำอีกครั้งหนึ่งฮะ
ผมเอื้อชูตระกูลอยู่อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ครับนี่คือลุงเอื้อบางซ้ายฮะท่านผู้ชมครับวันนี้มีหลายเรื่องจะคุยกันแต่ก่อนที่จะคุยกันนี่เป็นคนที่ให้ความหวังจุดกระแส
ติดตาม
ให้กับลุงเอื้อแล้วก็ติดตามอย่างดีเลย
ติดตาม
นะครับแนะนำตัวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันพนีโรจนะเบญจกุลนะคะเป็นผู้บริหารศูนย์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์บางบัวทองค่ะ
ท่านผู้ชมครับรวงข้าวที่อยู่ตรงนี้ขุนชัยฮะ
โอ้โห
นี่คือสุดยอดของข้าวจริงๆเลย
เม็ดแจ่มอย่างนั้นเลยพี่อะ
เม็ดแจ่มๆ
แจม
โอ้โ
เม็ดใหญ่มากเลย
ใหญ่สมบูรณ์
หสุดยอดสุดยอด
ครับ
โอ้นี่ต้องบอกเลยนะฮะต้องให้ลุงเอื้อเล่าให้ฟังว่านี่คือกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งจบอย่างที่ขุนชัยเคยบอก
ครับ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยเริ่มต้นยังไง
ก็ผมเริ่มต้องกระแช่มาเลยครับแล้วก็ แช่แล้วมาหว่าน
ใช้อะไรแช่ครับ
ใช้สูตรหนึ่งครับเมล็ดพันธุ์
ไหนครับ
ไหนสูตรหนึ่ง
ใช้สูตรหนึ่งตัวนี้ค่ะ
สูตรหนึ่งเนี่ยนะเนี่ยนะ
สูตรหนึ่ง
ครับเนี่ยใช้สูตรนี้แช่มาเลยครับ
โอ
แล้วก็มาฉีดยาคุมฆ่า
้
แล้วก็ใช้สูตรหนึ่งมาอีก2เที่ยวจนข้าวได้40วัน
ครับ
พอ40วันปั๊บผมเปลี่ยนจากสูตรหนึ่งมาเป็นสูตร2
ส่วนผสมอัตราที่ใช้
ก็50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
สรุปก็คือใช้ตั้งแต่เริ่มต้น
เริ่มต้นมาเลย
นะครับจนกระทั่งวันนี้คือวันเก็บเกี่ยวเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้ข้าวพันธุ์อะไรเนี่ย
เขาขอ41
เป็นข้าวพันธุ์
ข้าวหนัก
หนักข้าวหนัก
ข้าวหนัก
แต่ทีนี้ผลผลิตที่ออกมานั้นดีมากน้อยขนาดไหนท่านผู้ชมลองมาดู
โอ้โหลวงมัน
นะครับ
ก็
แจ่มจริงๆอะ
เป็นไงฮะ
ข้าวนี่เม็ดแต่งสวย
เต็มรวง
ดูนี่มันทำอย่างเงี้ยนะฮะ
เต็มรวง ครับ
มันหมายความว่าไงครับมันอย่างเงี้ย
ทานไม่ไหวข้อรวงจะหัก
ผ่านไม่ไหว
และดูใบครับเนี่ยกระทั่งใบสุกหมดแล้วยังไม่มีจุดมีตำหนิเลยครับ
ไอ้ข้าวมันเหลืองหมดแล้วแต่ใบมันยัง
ฮะ
ยังมี
เขียวๆ
ใบยังเขียว
เขียว
อยู่เลย
อยู่ยังปรุงอาหารอยู่ครับ
แสดงว่ายังปรุงอาหารได้อีก
โอ้
ครับดูนี่ไม่มีเม็ดเขียวเลยที่รวง
ใช่
แต่ใบก็ยังเขียวอยู่
แต่ใบยังเขียวอยู่เห็นไหมคะใบด้านหลังดูด้าน
ใช่ใบยังเขียวอยู่
ดูด้านหลังใบ
หลังยังเขียวอยู่เลย
นี่
ยังเขียวอยู่ครับ
ยังเขียวอยู่เลยท่านผู้ชมครับ
มันเต่งหมดไหมครับ
แต่งหมดครับต้อง
เม็ดนี้เต็ง
โคนรวงยันปลายรวงเลยครับ
โอ
โอ้รวงยันปลายรวงเลย
้
ครับ
ไอ้ที่ผมเคยไปดูมานะที่เขาไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลท์นะมันมีเม็ดลีบอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงคอรวงเนี่ย
นะ
จะมีตังแง้สุดท้ายอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
แต่
มันเพราะอะไรครับมันมีเม็ดลีบอ่ะ
มันเพราะอะไร
เพราะว่าข้าวเขาไม่สมบูรณ์
อ๋อ
อาหารไม่สมบูรณ์
โอ้
ตรงนี้คือพื้นที่ของอำเภออะไรนะ
บางซ้าย
บางซ้ายน้ำกำลังมา
ครับ
โอ้
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ
วันนี้วันที่4
วันที่4 กันยายน
4 กันยา
4 กันยายนน้ำกำลังจะมาแล้ว
ใช่
โอ้โห
ไม่กำลังเอามาแล้วแต่ยัง
มา
<laughs> ไม่เข้า
ยังไม่เข้า
ถ้าผ่านไปนี่อีกนิดเดียวท่วมแน่นอน
ท่วมเพราะนี่ปิดท่อเข้าแล้ว
รวมแน่นอน อ๋อเหรอ
มีการเร่งให้เหลืองด้วยไม่ใช่ครับพี่เอื้อ
มีครับตัวนี้
ทำยังไงครับ
ก็พอข้าวก้ม
ครับ
เริ่มมีน้ำนมเนี่ยเราฉีดตัวนี้เลยฉีด 2
ฉีดสูตร 2เนี่ยนะ
สูตร
โอ
2 ประมาณอาทิตย์ข้าวจะ
้
เหลือง
เหลืองเลย
เริ่มจะเหลืองเลย
จะเหลืองไปประมาณครึ่งรวง
โอ้โห
ประมาณครึ่งรวง
ประมาณ ไม่เกินฉีดแล้วไม่เกิน12 วันแต่ต้องได้เกี่ยว
โอ้โหก็แสดงว่าสูตร2เนี่ยมันช่วยเรื่องการหนีน้ำได้ด้วย
โอ้นี่ นะ
แล้วสวยๆแบบนี้สวยๆแบบนี้มันงุ้มแบบนี้นะพี่เอื้อลองกะที่ว่ามันจะได้สักเท่าไหร่
ไม่สวย
ร้อยเกียนก็หรู
โอ้โห
มักน้อยจังเลยร้อยก็
โอ้
ไม่
หรู
เราต้องกะไว้ให้น้อยก่อนไงมันได้มากเราก็ดีใจ
นี่ท่านผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยมีสักขีพยานมาดูกันเยอะมากนะครับเพราะว่าเรากำลังจะเก็บเกี่ยวข้าวที่อยู่ในทุ่งรวงทองแล้วก็เป็นเม็ดข้าวที่สมบูรณ์ที่สุดจริงๆวันนี้นะ
ค่ะ อือฮึ
ยอมรับไหมว่าข้าวสมบูรณ์ที่สุดเนี่ย
ยอมรับฮะ
บูน
ยอมรับนะไอ้เรื่องตรงข้อดีตรงนี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าข้าว1เม็ดของลุงเอื้อมันสามารถที่จะแตกกอได้มากถึง
นับวันนั้นเท่าไหร่นับ 101 101ปะ
ร้อย วันนั้นไปนับ 103
103
วันนี้คาดว่าจะ110น่าจะขึ้น
1 2 3นับครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไปละชาแอบแบะ คือปีเจ้าดอยมันน้อยใจแต่นาก็จะเปปีบ้าก็เพราะว่าโอฮะพ่อโดสาวน้อยมาหลอกปะจ้าคือเฮาหลงเฮาเล่าหัวปะหัวปะเป็นมาโงกมางะโกโอว่าอาโอโอโจกาเพิ่มมาหายดี
97 98 99
99ครับ99 100แค่นั้นก่อนลุงเอื้อ100แล้วนะอันนี้ลุงเอื้อเท่าไหร่แล้วนะ
100 100 100แล้วครับ
อันนี้100นะฮะ
ครับ100 แล้ว
100 ยังเหลืออยู่ไหม
ยังเหลืออยู่ครับ
เหลือนับต่อ
1 1 2 3 4 5 6 7 8 8
8แล้วนะครับ108แล้วนะฮะ
109 ลวง
เท่าไหร่นะครับ
109 ลวง
อีกทีที่
109 ลวงได้
ค่ะ
มีอะไรจะบอกฝากท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ไหม
นี่ ให้ด็อกเตอร์แห่งการเกษตรช่วยบอกหน่อย
บอกหน่อยบอกหน่อย
ก็อยากให้เกษตรกร เราทั่วไปเนี่ยลองมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์ดู
ค่ะ
นี่ผมลองดูแล้ว ถ้าเป็นคนกินเหล้าก็หาว่าหักดิบเลยเลิกเลย
โอ
สารเค้มีนี่เลิกเลย
ค่ะ
ก็ลงแดงกิน
อ๋อ
แต่นุชใช้นุชฟอร์ไลฟ์นี่ลงแดงไม่กินครับ
อ๋อ
มีแต่กินลงแดง
ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาติดตามหลังจากที่ลุงเอื้อได้เก็บเกี่ยวไปแล้วบทสรุปเป็นอย่างไรต้องให้ลุงเอื้อเป็นคนพูดให้ฟังแหละครับลุงเอื้อลองอธิบายว่าเกี่ยวแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็เกี่ยวหลังจากที่เก็บเกี่ยววันนั้นไปก็119ไร่
ทั้งหมด119ได้
ครับก็
เนื้อที่นะ
ครับได้ไป117เกียน
119ไร่ได้มา117เกวียน
จ้ะ แล้วก็เรามาเสียที่นกย่ำไปประมาณ10 ฝาไร่
หมายถึงว่าใน119เนี่ย
ครับ
นกอะไรมาย่ำ
นกกินหอยนกปากห่างกินหอยเนี่ยลงไปย่ำหัก
อ๋อมันมาย่ำข้าว
ครับเพราะว่านาเรามันอยู่ไกลบ้าน ก็ไม่ได้ไปดูไปก็เสียหายไปหมด
เหรอถ้านกไม่ย่ำนี่กะได้เท่าไหร่
ครับ ก็คงจะ120ขึ้นนะ
120ขึ้นท่านผู้ชมฮะเสียนิดนึง
เสียไปมั่ง
นะ แต่เดิมต้องถามนะแต่เดิมเนี่ยเคยลงทุนกับไอ้นาทั้งหมด119ไร่เนี่ยกี่สตางค์
ครับ 600,000
แต่เดิมนะ
ครับ แน่นอนเลยการันตีได้เลยไร่ละประมาณ 6,000 บาท เกือบ 6,000 บาท
หลังจากใช้นุชฟอร์ไลฟ์เป็นที่เรียบร้อยและเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
ลงทุนอยู่ที่กี่สตางค์
ประมาณ200,000เศษ 200,000ไม่เกิน 210,000
โอ้มันลดไปตั้ง400,000เลยอะ
ลดไปเยอะมาก
ลดมากเลย
ครับ
นะอันนี้ถือว่าเป็นความพึงพอใจของเกษตรกรพอใจไหมถ้าลดในขนาดนี้
พอใจครับ
ครับ
พอใจมากๆเลย
ครับถามตรงๆเถอะลุงเอื้อ เกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยเอาข้าวไปขายได้กี่สตางค์
ก็ได้มารวมบัญชีแล้วได้1,017,800 กว่าบาท
อีกครั้งสิยืนยัน
1,017,800 กว่าบาท
ท่านผู้ชมครับนี่คือเกษตรกรสามารถทำเงินล้านได้ในวิชาการเขาบอกว่าถ้าลดต้นทุนได้เกษตรกรรวยจริงไหม
จริงครับ รวยจริงๆ
ใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วได้ผลดีดีมากๆอย่างนี้เนี่ยทำให้ลุงเอื้อนั้น คิดจะเปิดเป็นนุชฟอร์ไลฟ์ช็อปประจำอยู่ที่บางซ้ายพระนครศรีอยุธยาต้องมาเจาะใจกันหน่อยละด้วยเหตุผลอะไรลุงเอื้อ
ด้วยเหตุผลอะไรเพราะว่าใช้ดี และไม่มี โรคมีภัย แล้วก็ มันไงล่ะ ลดต้นทุน ก็อยากจะให้เพื่อเกษตรกรใกล้ๆบางซ้ายเนี่ย ใช้เลยก็เลยว่าคิดว่าเปิดศูนย์เลย ยอมเปิดศูนย์เลยขายนุชฟอร์ไลฟ์กับ อาหารเสริม ก็ เนี่ย จากใจจริงที่ทำนากับนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยก็เหลือมาเปิดศูนย์เนี่ย
นะฮะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้กำไรไม่มีเหลือทำอะไรเลย
ไม่มีก็พอเกี่ยวเสร็จก็เจ๊กกลับไป
เหรอ
เราก็กลับบินกลับบ้าน
เหรอพูดง่ายๆคือทำนาแล้วขาดทุนน่ะ
ใช่
แต่ว่าทำนาใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วมีเงินล้าน
มีเงินล้านครับ
ผมพูดถูกไหมเนี่ย
ถูกครับ
ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยเชิญ
ก็อยากจะให้ผู้ชมก็เห็นช็อปนุชฟอร์ไลฟ์ก็ให้แวะมาสนใจแวะมาดูสินค้าได้เลยครับ
อยู่แถวไหนฮะ
อยู่ตำบลเทพมงคลอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอยู่ตำบลอยู่ตลาดแผงลอยเนี่ยครับ
เหรอฮะ
ครับ
ติดต่อได้
ติดต่อได้ครับก็ผมมีเบอร์อยู่ฮะ085 44ตัวครับแล้วก็610ครับ
อีกครั้งสิ
4 ไอ085 44ตัวครับแล้วก็610ครับ
นี่คือเกษตรกรเงินล้านจากบางซ้ายพระนครศรีอยุธยาครับ